ประมวลกฎหมายอาญามาตรา 1 อนุ 4 ย่อตัวบท บัตรอิเล็กทรอนิกส์ หมายความว่า อนุกไก่ เอกสารหรือวัตถุอื่นใดไม่ว่าจะมีรูปลักษณะใดที่ผู้ออกได้ออกให้แก่ผู้มีสิทธิ์ใช้ ซึ่งจะระบุชื่อหรือไม่ก็ตาม โดยบันทึกข้อมูลหรือรหัสไว้ด้วยการประยุกต์ใช้วิธีการทางอิเล็กตรอน ไฟฟ้า คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าหรือวิธีอื่นใด อนุขอไข่ ข้อมูล รหัส หมายเลขบัญชี หมายเลขชุดทางอิเล็กทรอนิกส์ หรือเครื่องมือทางตัวเลขใดๆ ที่ผู้ออกได้ออกให้แก่ผู้มีสิทธิ์ใช้ โดยมิได้มีการออกเอกสารหรือวัตถุอื่นใดให้ อนุคอควาย สิ่งอื่นใดที่ใช้ประกอบกับข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์ เพื่อแสดงความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลกับข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อระบุตัวบุคคลผู้เป็นเจ้าของ ฎีกาสำคัญ บัตรเครดิตถือเป็นบัตรอิเล็กทรอนิกส์ ส่วนข้อมูลบัตรเครดิต ได้แก่หมายเลขบัตรเครดิต ชื่อผู้ถือและวันหมดอายุ เมื่อปรากฏบนบัตรเครดิต ซึ่งเป็นบัตรอิเล็กทรอนิกส์ตามกฎหมาย ถือว่าเป็นกรณีที่มีการออกเอกสารหรือวัตถุอื่นใดให้จึงไม่เป็นบัตรอิเล็กทรอนิกส์ ธนาคารให้รหัสผู้ใช้และรหัสผ่านในการเปิดบัญชีเงินฝาก ซึ่งโจทก์ใช้ข้อมูลบัญชีเงินฝาก รหัสผู้ใช้ และรหัสผ่านบนโปรแกรมอินเทอร์เน็ต ในการชำระสินค้า ค่าบริการชำระหนี้แทนการชำระเงินสด ใช้โอนเงินจากบัญชีเงินฝากไปยังบัญชีของบุคคลอื่น ใช้ในการเบิกถอนเงินสด หรือใช้ในธุรกรรมอย่างอื่น ถือได้ว่าเป็นการใช้บัตรอิเล็กทรอนิกส์ตามมาตรา 1 อนุ 14 อนุขอไข่ แห่งประมวลกฎหมายอาญา